นี่เลยแบรนด์นี้เจ๋งมากอร่อยมากนะคะ
แบรนด์นี้จริงมาก
บรรยายหน่อยค่ะ
ค่ะก็เป็นปลาร้าทรงเครื่องนะคะ
ค่ะ
แบรนด์แม่ทองเพชรนะคะ by Dr Nutra เป็นปลาร้าทรงเครื่องที่
ค่ะ ค่ะ
1 อันดับแรกสะอาดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญอร่อยมากนะคะหนึ่งก็คือเครื่องเราตากด้วยตู้ตากแสงอาทิตย์ก่อนแล้วเราอบฆ่าเชื้ออีก10ชั่วโมง100
อร่อยมากๆค่ะ
องศาเนี่ยเราจะมาผสมคลุกเคล้าแล้วก็ผัดฉะนั้นปลาร้าทรงเครื่องหรือว่าแจ่วบองเราสุกแล้วนะคะเก็บไว้ได้1
ค่ะ โอเค
ปีไม่มีวัตถุกันเสียไม่มีสารกันบูด
ค่ะเป็นแฟรนไชส์นะคะสามารถซื้อ
เป็นทั้ง วันนี้มีจำหน่ายทั้งราคาปลีกราคาส่งแล้วก็มีแฟรนไชส์ค่ะแล้วก็ที่สำคัญอีกตัวก็จะเป็นน้ำปลาร้านะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสเรียบร้อยอันนี้ก็ใส่แกงใส่ยำใส่ส้มตำได้เช่นเดียวกันทั้งสองตัวนี้มีอย.
ค่ะ
มีฮาลาล
ค่ะ ค่ะ
ผ่านความแซ่บด้วยการการันตีจากครัวคุณต๋อยช่อง 3และก็จะมาตรฐานบางกอกแบรนด์ของกรุงเทพมหานครค่ะ
ยอด สุดยอดอร่อยมากอยากโพสต์ชัดๆเลยนะคะอร่อยมากๆเลยแซ่บมากๆเลยค่ะ ดู Product นะคะอันนี้เป็นกัญชานะคะทั้งงานเลย